สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกันยา1ถึง30 กันยา 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีกรกฎ กรกฎเกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาธาตุน้ำแม่ธาตุมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีเกิดราศีดูได้ลัคนาดูได้ ดวงโดยรวมไพ่ไม่ได้ระบุตัวตนของใครไพ่สามารถสลับกันได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันสำหรับคนที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้นะ ขอดูพลังงานคุณกรกฎตอนนี้คุณเป็นอย่างไร10 ดาบ 10 ถ้วย Queen of Pentacles Temperance The Tower ช่วงนี้คุณกรกฎอาจจะมีความรู้สึกเครียด เจ็บปวดกับเรื่องราวของปัญหาการเลิกลาหรือการ มีเรื่องจะเลิกลานะคะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายออกจากถิ่นฐานเดิมหรือที่อยู่อาศัยเดิมหรือว่าที่ทำงานก็ได้ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของสถานะก็เป็นไปได้นะคะเจ็บปวดกับเรื่องราวของการเดินหน้าการพัฒนาหรือ เรื่องราวของครอบครัว ที่เป็นเรื่องราวของความมันไปต่อยากอ่ะมันไปลำบากอ่ะมันติดขัดมันเจ็บปวดเหลือเกินกับปัญหาที่เกิดขึ้นน้อยใจเสียใจกับเรื่องราวไม่สามารถแก้ไขไม่สามารถจัดการเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วนะคะก็มันดำเนินเรื่องไปแบบนั้น มีขั้นถึงขนาดต้องเลิกลาหย่าร้างหรือถึงขั้นจะต้อง จบความสัมพันธ์กันเลยทีเดียวในความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักนะคะบางคนเป็นครอบครัวที่มีลูกมีเต้าด้วยกันเป็นเรื่องราวของการเดินหน้าในความสัมพันธ์กันมานานแต่พอถึงมีเหตุจำเป็นที่จะต้องได้เลิกลาก็เจ็บปวดทรมานเสียใจกันพอสมควรคุณกรกฎอาจจะอยู่ในช่วง รักษาใจหรือเตรียมตัวตั้งรับมือกับเรื่องราวนั้นนะ ขอดูคนรักของคุณที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้หน่อยว่าเขาเป็นอย่างไร9ดาบ Eight of Wands 10ไม้ The Lover แล้วก็ King of Wands เขาก็เช่นกันตัวเขาเองก็มีความเครียดมีความกังวลคิดมากกับการที่ความรักต้องห่างออกถอยออกมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ตรงนั้น ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าความรักของเรามันต้องแยกห่างมันต้องถอยออกมันต้องจบจริงๆหรอมันต้องไปจากกันจริงๆหรออาจจะไม่ใช่เรื่องที่คุณสองคนต้อง แยกออกหรือเลิกลากันด้วยเหตุผลของ มันอาจจะไม่ใช่เหตุผลของความรักเลยทีเดียวมันอาจจะมีเรื่องราวของการงานที่ทำให้คุณสองคนต้องห่างกันอยู่ไกลกัน ความรักจึงห่างออก ถอยออกแล้วใจมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเพราะความไกลกันด้วยนะคะจึงทำให้ใจของคนสองคนมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะเครียดหรือกังวลเขาอาจจะได้ไปทำงานที่ไกลแล้วเขาก็อยู่ไกลคุณกรกฎด้วยก็เลยทำให้การความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักมันห่างออกเนาะเขาก็ค่อนข้างเครียดกับเรื่องราวตรงนี้พอสมควร เรื่องราวของคุณที่ผ่านมาทั้งคู่เป็นอย่างไร8ถ้วย7ดาบ The Hangman Knight of Cups และ Eight of Swords มันมีเรื่องราวของการจะต้องแยกจะต้องออกกันตรงนี้อ่ะมันมีเรื่องราวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่การแยกห่างการถอยออก ในความสัมพันธ์น่ะถ้ามันไม่มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์อื่น ไม่ใช่ถ้าไม่มีคนอื่นมาเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะแล้วไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ นอกลู่นอกทางในความรักของเรามันก็ไม่เกิดปัญหา แต่เพราะว่ามีคนใดคนหนึ่งที่ไป ดึงความสัมพันธ์นั้นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วไม่จัดการแก้ไขปัญหานั้นปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นยังปล่อยไปให้คนที่เข้ามามีความสัมพันธ์มากขึ้นมากขึ้น จึงทำให้เรื่องราวของความรักระหว่างคุณสองคนมันมีเกณฑ์การที่จะต้องจบหรือเลิกลาหรือต้องเดินออกจากความสัมพันธ์เพราะเรื่องราวของคนสามคนมันไปต่อไม่ได้เมื่อวันหนึ่งความลับแตกหรือเรื่องราวของ ความรักที่ไม่เท่าเทียมที่ให้กันมากน้อยเนี่ยมันอาจจะเกิด ความรู้สึก ถึงอารมณ์ของคนที่เธอทำอะไรลับหลังฉัน ทำให้ฉันรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยตรงเนี้ยแล้วใจมันไปมีคนใหม่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึก ในการไปต่อในความสัมพันธ์ค่อนข้างยาก นะคะฉะนั้นไอ้การทำอะไรลับหลังในการที่ไปคบคนอื่นที่ไม่ได้ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์เนี่ยยังไงยังไงความรักก็ไปต่อยากเพราะถ้าความแตกเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะทำให้ ความสัมพันธ์มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไงมันก็จะไปต่อไม่ได้เนาะประมาณนั้นความเลิกลาการหย่าร้างมันต้องมาแน่ๆแล้วมันก็จะเป็นประเด็นพอมันเป็นประเด็นไปแล้วตอนแรกก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเพราะตอนที่คบไปตอนนั้นมันก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะแค่คบแบบมันเหงาอะ แต่พอคบไปคบมา แล้วความจริงมันถูกเปิดเผยนั่นแหละคุณจะไปเครียดตอนนั้นที่หนักมากนะคะ ขอดูฝั่งคุณกรกฎถ้าพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่าอะไร The Chariot เด็กดาบ Page of Swords 4ถ้วย 6ไม้ แล้วก็ Strength คุณกรกฎพูดได้บอกได้อยากจะบอกคนรักว่าระยะทางอ่ะมันไม่ได้เป็นผลต่อเรื่องราวของความรักของเราขนาดนั้น ถ้าเราสองคนยังรักกันยังดีต่อกันยังซื่อสัตย์ต่อในเรื่องราวความรักของกันและกัน มันไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นในเรื่องราวของระยะทาง เราไปมาหาสู่กันได้ เราพอที่จะรอกันได้หรือยังรักกันได้ ถ้าเราสองคนยังมีใจ ที่มั่นคงต่อกัน แต่เพราะว่าคุณเอาอารมณ์ความ เหงาหรือความต้องการของคุณมาเป็นใหญ่ จึงทำให้เรื่องราวความรักของเราสองคนมันเป็นแบบนี้ ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าคุณ ไม่ได้มีใจในเรื่องราวความรักที่มีต่อฉันขนาดนั้น จึงทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปได้แบบนั้น เนาะ เขาก็เหมือนประมาณกรกฎก็เหมือนประมาณว่า ถ้ารักกันน่ะ อยู่ไกลกันมันก็ไม่ได้มีผลหรอก เพราะใจมันก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าคนเรามันไม่ได้รักกันขนาดนั้นน่ะ ห่างกันปุ๊บมันก็ใจเป็นอื่นแล้วอะ ประมาณนั้นก็เลยเหมือนประมาณว่าเขาก็ไม่ได้รักเราขนาดนั้นในมุมกรกฎคิดเนาะ ก็เหมือนกับบอกคนรักแหละว่าคุณก็ไม่ได้รักฉันขนาดนั้นแหละอะไรเงี้ย อ่ะทีนี้ขอดูฝั่งของ เขาถ้าตอบได้บอกได้จะบอกคุณกรกฎว่าอะไร The Emperor 10เหรียญ9ถ้วย Wheel of Fortune 3ถ้วย ถามว่ารักไหมรักนะ แต่เป็นคนที่ไม่พูด รักครอบครัวรักแฟนรักครอบครัวรักลูก ทุกอย่างมันเป็นความรักที่ฉันรักและฉันก็ให้พวกเธอได้เต็มที่ แต่ด้วยความที่ว่า อยู่ไกลด้วย อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่คนเข้าหาเยอะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีเรื่องราวของการปาร์ตี้สังสรรค์อยู่เรื่อยๆ คนเข้ามาก็อาจจะต้องพาเขาไปตรงนั้นตรงนี้เป็นการที่ เขาเรียกว่าเป็นผู้นำที่ใจดีเนาะ ก็เลยจะต้องมีเรื่องราวเหล่านั้นอยู่เสมอ พอไปบ่อยๆเข้ามันก็มีคนเข้าหาหลายๆครั้งเข้า ด้วยความห่างกันอยู่คนเดียว มันก็เหงา มันก็ มีโอกาสที่พลาดพลั้ง แต่ยอมรับแหละว่า ถ้ารักจริงๆซื่อสัตย์จริงๆจะไม่มีเรื่องพวกนี้ แต่ด้วยความที่เหงาอ่ะ มันก็มีจังหวะที่มันพลาดมันเป็น พอเป็นแล้วก็ มันก็ไม่ได้แก้ไขในเวลานั้นก็ยอมรับว่า เป็นแบบที่กรกฎพูดจริงๆนั่นแหละนะคะ ก็ไม่ได้จัดการตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าจัดการแต่เริ่มต้นเรื่องราวคงไม่เป็นมาแบบนี้ประมาณนั้นนะคะ บางคนอยู่ไกลกันเพราะด้วยหน้าที่การงานจำเป็นจะต้องอยู่ไกลกัน แต่พอมันอยู่ไกลกันก็ไปกับเพื่อนกับฝูงเหงาๆก็ ก็พลาดพลั้งเผลอกับเรื่องราวเหล่านั้นนะอ่ะ ทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปจะต้องได้เลิกลากันจริงๆไหม3เหรียญ2ถ้วย เจอ High Priestess Knight of Wands แล้วก็ Queen of Swords ถามว่าเลิกกันเลยไหมไม่นะไพ่ยังไม่ถึงขั้นจะเลิกขนาดนั้นแต่มันเป็นเรื่องราวของการถือดาบตั้งท่าเตรียมตัวรับมือยอมหักไม่ยอมงอ ก็ต้องมาเจรจาพูดคุยกันอยู่ไม่ได้ถึงขนาดต้องเลิกกันไปเลยนะคะเพราะใจของคุณสองคนยังรักกันอยู่ยังมีความต้องการกันอยู่แค่ไม่พอใจกับเรื่องราวของความซ่อนแอบที่ทำตรงนั้นแต่ถ้าเคลียร์พลังงานตรงนั้นได้จริงๆอาจารย์ว่าก็ไปต่อกันได้นะไม่ได้จบความสัมพันธ์กันขนาดนั้นลองพูดลองคุยลองเคลียร์พลังงานตรงนั้นกันก่อนนะคะอาจารย์ว่าไม่ได้จบขนาดนั้นคือเรื่องมันเกิดปุ๊บมันก็รับไม่ได้มันก็มีเกณฑ์บอกเลิกบอกลากันอะแต่ถ้าปล่อยให้เรื่องมันสักพักนึงเราค่อยพูดค่อยคุยกันอะ ให้มันเย็นลงสักนิดนึงแล้วค่อยคุยกันอาจารย์ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดต้องเลิกขนาดนั้นนะคะเพราะว่าคุณสองคนใจยังรักกันอยู่ยังผูกพันยังต้องการกันอยู่เลยแต่บางคนใจร้อนบอกเลิกบอกลาแล้วก็ปิดบล็อกกั้นเลยแบบเนี้ยแล้วอีกฝ่ายจะติดต่อคุณยังไงแล้วอีกฝ่ายจะทำยังไงเพื่อให้กลับมานะคะฉะนั้น มันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยถ้าใจเย็นแล้วถ้าบล็อกไปแล้วใจเย็นก็เปิดบล็อกเพื่อที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเคลียร์ปัญหามันคืออะไรยังไงด้วยนะถ้ายังรักกันอยู่นะคะแต่ถ้าหมดรักหมดแล้วว่าไม่อยากคุยแล้วตัดเลยก็เลิกไปเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องมาพูดอะไรแล้วแต่ถ้ามันยังรักอยู่ถ้ายังเจ็บอยู่ยังรักอยู่ยังมีน้ำหูน้ำตาอยู่ก็วนกลับมาพูดคุยกันก่อนหาทางออกร่วมกันนะคะ ที่ประมาณนี้ของคุณกรกฎในช่วงนี้ของเดือนกันยานะคะถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาอยากให้อาจารย์ผูกรักให้กลับมารักกันอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะให้เขากลับมาก่อนแล้วมาเคลียร์พลังงานตรงนั้นก่อนเขาปิดกั้นอะไรเลยก็พูดคุยไม่ได้อยากให้เขากลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยนะคะผูกรักให้แล้วก็เป็นการ ช่วยให้เขาคลายพลังงานความตึงเครียดตรงนั้นด้วย แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะอยากรู้เรื่องราวเป็นจริงของคุณโดยตรงเลยเปิดดวงส่วนตัวเลยแอดไลน์มาที่เบอร์โทรไลน์ 0884531019 0884531019 แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะกด ไปถ้ากดเข้าไม่ได้ก็กดลิงก์ไลน์ถ้ากดไม่ได้ก็โทรหาอาจารย์ได้นะคะ ค่าครูดูดวง 299 บาท มีเวลาดูดวง 40 นาทีโทรคุยทาง LINE ไม่ได้เปิดวิดีโอคอล ถ้าตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นค่าครูคิวกลางคืน 599 ใครสะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์ได้ในเวลานั้นหยุดดูดวงทุกวันพระ ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระนะคะสำหรับคลิปนี้คุณกรกฎอาจารย์ต้องไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในช่องให้อาจารย์ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ